สวัสดีครับ ครั้งนี้ช่องเล่าเรื่องการตลาดขอนำเอาประสบการณ์ของทอมัส เอลวา เอดิสัน ผู้คิดค้นหลอดไฟคนแรกของโลก ที่กว่าจะประสบความสำเร็จจนขึ้นชื่อว่า พ่อมดแห่งเมโลพาร์ค ผู้ซึ่งประดิษฐ์อุปกรณ์ที่สำคัญต่างๆมากมายในยุคนั้น มาถ่ายทอดเพื่อเป็นกำลังใจให้หลายๆคนในการก้าวเดินต่อไปครับ เพราะกว่าจะถึงจุดที่เรียกว่า ความสำเร็จ เขาต้องผ่านประสบการณ์ยากลำบากมามากมาย เริ่มจากวัยเด็ก ด้วยความที่เอดิสันมีนิสัยสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัว ที่ไม่ใช่เนื้อหาในตำราที่เขามองว่าคร่ำครึ สิ่งที่เขาสนใจถามครูจึงไม่ใช่เรื่องที่ครูสอน แต่เป็นเรื่องนอกตำราที่จะโดนครูดูเสมอว่าเป็นเด็กหัวขี้เลื่อย ในช่วงวัยรุ่นเอดิสันเปลี่ยนงานบ่อยมาก เช่นเคยเป็นพนักงานส่งโทรเลขที่ภายในปีเดียว เขาเคยเปลี่ยนบริษัททำงานถึงสี่ครั้งตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในอเมริกาและแคนาดาแม้ว่าชีวิตจะประสบปัญหามาโดยตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่เอดิสันไม่เคยละทิ้งคือความพยายามและมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตนเองชื่นชอบ และมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่นคือการค้นคว้าและทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อคิดค้นสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งช่วงหนึ่งของชีวิตที่ต้องขึ้นไปขายของเพื่อยังชีพประเภทลูกอมหนังสือพิมพ์และผักบนรถไฟที่วิ่งในเส้นทางจากพอร์ตฮิวรอนมายังเมืองดีทรอยต์ แต่เขาก็ยังใช้เวลาในระหว่างที่ขายของบนรถไฟแบ่งเวลามาทำการทดลองทางเคมีหลายอย่าง จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุและถูกโยนลงจากรถไฟ ก่อนจะประสบความสำเร็จจนได้รับฉายา พ่อมดแห่งเมโลพาร์ค เอดิสันประสบความล้มเหลวในการทดลองค้นคว้าสร้างสิ่งประดิษฐ์มานับครั้งไม่ถ้วน ขณะที่คนอื่นมองว่าการที่ได้ทดลองมาเกือบพันครั้ง แต่ยังไม่สำเร็จคือความล้มเหลว แต่เอดิสันกลับมองว่าเขาได้เรียนรู้มากกว่าใครๆทัศนคติเชิงบวกเช่นนี้ทำให้เอดิสันเป็นเจ้าของฉายา พ่อมดแห่งเมโลพาร์ค และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรการประดิษฐ์ต่างๆมากมาย รวมถึงเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท General Electric ที่ต่อมาได้เติบโตเป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ของโลกในที่สุด เอดิสันเคยตอบคำถามที่มีผู้สงสัยว่า คิดอย่างไรกับการที่คนทั่วไปเรียกเขาว่าอัจฉริยะเอดิสันตอบว่าคำว่าอัจฉริยะในความคิดของผมประกอบด้วยพรสวรรค์เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากความพยายาม คำกล่าวของเอดิสันสะท้อนถึงการเป็นคนที่ไม่ท้อถอย และยอมหันหลังให้กับอุปสรรคที่ขวางเส้นทางเดินของชีวิตง่ายๆ แต่หากยังคงมุ่งมั่นและใช้ความพยายามก้าวข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ขอบคุณที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ